อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในทุกเช้าแบบนี้นะครับในช่วงของ Blues Today ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าเชลซีมีโปรแกรม Match Day Big Match ครับที่จะต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปวิเคราะห์เนี่ยผมลงไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะฮะส่วนข่าวในวันนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตตลาดซื้อขายด้วยนะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ยังมีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับหรือว่าหาเครื่องดื่มข้างกายสักอันนึงเนี่ยก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับไปว่าถึงผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะสรุปให้สักนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คู่หัวค่ำทุ่มครึ่งเนี่ยนิวคาสเซิลครับเอาชนะอาร์เซนอลได้1-0นะครับเท่ากับนิวคาสเซิลนี่โอ้ชนะเชลซีช่วงกลางสัปดาห์ก็ชนะอาร์เซนอลได้อีกนะครับก็ถือว่าเวลาเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยสถิติค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยที่เหลือเนี่ย4 ทุ่มครับมีพลิกล็อกก็คือบอร์นมัธครับที่ไม่เคยชนะแมนซิตี้เลย18เกมที่เจอกันเอาชนะซิตี้ได้ครับ2-1ครับอิปสวิชทาวน์ครับที่ยังไม่ชนะใครก็เสมอกับเลสเตอร์1-1ครับโดนยิงท้ายเกมนะครับลิเวอร์พูลครับก็แซงกลับมาชนะไบรตัน2-1ฟอเรสต์ครับยังแรงต่อเนื่องครับเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 3-0เซาท์แฮมป์ตันครับก็ชนะเกมแรกในลีกแล้วนะครับชนะเอเวอร์ตัน1-0แล้วก็วูฟแฮมป์ตันกับพาเลสคู่นี้ผมบรรยายอยู่นะครับจบที่เสมอกันไป2-2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมในวันนี้นะฮะถ้าเชลซีเนี่ยเก็บ3คะแนนได้นะครับเชลซีเนี่ยจะมี20คะแนนกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับ3เลยนะฮะจะแซงฟอเรสต์อาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าแต่ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวมีอะไรกันบ้างครับมีรายงาน สื่อที่ต้องบอกว่าเป็นสื่อจาก อิตาลีนะครับฟุตเมอร์คาโต้เนี่ยรายงานแหมแฟนเชลซีจะถูกใจเลยเพราะมีรายงานว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็อักเซลดิซาซี่เนี่ยยังได้รับการยืนยันว่าพวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ระยะยาวที่เชลซีต่อไปครับแต่เบอร์โนบาเดชิลเนี่ยดูเหมือนว่ามีแนวโน้มจะต้องย้ายออกจากทีมนะครับโอ้แฟนเชลซีนี่ เรียกว่าเฮลั่นเลยครับถ้าเป็นข่าวแบบนี้จริงๆนะฮะขณะที่โรมาโน่รายงานบอกว่าภายในสโมสรเชลซีครับรวมถึงตัวมาเรสกาแล้วก็เหล่าผู้อำนวยการรวมไปถึงบุคลากรทุกคนในสโมสรเนี่ยเชื่อว่าอังเดรซานโตสเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญของโปรเจกต์ที่เชลซีอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยเคยมีโอกาสที่จะขายอังเดรซานโตสแต่ว่าปฏิเสธข้อเสนอไปพวกเขาได้รับข้อเสนอมากมายสำหรับอังเดรซานโตสครับแต่เชลซีต้องการให้นักเตะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ระยะยาวและอนาคตของสโมสรโดยพวกเขาเชื่อว่าสตาร์บุกครับคือจุดหมายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อม กับอนาคตที่เชลซีครับซึ่งทางสโมสรต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างเงียบๆรอบตัวของซานโตสเนี่ยแต่ว่าผลงานของเขานั้นเนี่ยยอดเยี่ยมและทีมงานภายในสโมสรเชื่อว่าซานโตสมีอนาคตสดใสรออยู่กับเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันจาคอบสตินเบิร์กครับจากการเดียนรายงานบอกว่าภายในสโมสรเนี่ยได้มีการชื่นชมการทำงานของลอเรนซ์ จวตและพอลวินสแตนลีย์ซึ่งพวกเขาได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในการแยกทางกับโปเชติโน่หลังจากมีการประเมินผลงานของทีมในภาพรวม แม้ว่าเขาจะเคยถูกวิจารณ์กันบ้างครับแต่ตอนนี้เชลซีดูเหมือนกำลังมาค่อนข้างจะถูกทางนะครับก็ผลงานดีก็ได้รับคำชมไปนะฮะ ขณะเดียวกันมาเรสกาครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเมื่อทีมของคุณไม่มีนักเตะที่มีความเป็นผู้นำมากนักเนี่ย หรือมีความเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยคุณต้องสร้างในส่วนนี้ขึ้นมาเองเพราะทีมที่ขาดผู้นำและขาดจุดยึดเหนี่ยวเนี่ยมักจะเจอความลำบากซึ่งผู้นำในทีมที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยพวกเราก็มีความสุขกับพวกเขาครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ต้องก้าวขึ้นมาในแง่ของความเป็นผู้นำและเรากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าสิ่งที่ดีเกี่ยวกับตัวของโคพาเมอร์เนี่ยก็คือเขารู้ตัวว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เขาสามารถพัฒนาได้ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบแล้วครับแต่ความเป็นจริงคือเขายังไม่สมบูรณ์ยังมีหลายอย่างที่เขาสามารถทำให้ดีขึ้นไปอีก นอกจากนี้มาเรสกายังให้สัมภาษณ์ครับบอกว่านี่คือความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับแต่ผมคิดว่าผู้คนส่วนใหญ่ชอบเมื่อคุณซื่อสัตย์และบอกความคิดของคุณอย่างตรงไปตรงมาผมชอบเวลาที่คนอื่นเนี่ยซื่อสัตย์กับผมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามและผมก็พยายามที่จะทำแบบเดียวกันกับนักเตะบางครั้งเนี่ยที่เราพูดบางอย่างกับนักเตะมันไม่ใช่ว่าเพราะเราต้องการจะเป็นคนที่ใจร้ายครับแต่มันเป็นเพราะว่าเราต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างให้กับพวกเขาครับ และพวกเขาก็จะรับสารนั้นไปดังนั้นเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำตัวเป็นคนไม่ดีเลยนะครับผมพยายามที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนดีเสมอและผมก็เข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมคิดว่าการซื่อสัตย์ย่อมดีกว่าการพยายามพูดอะไรที่บิดเบือนก็คือมีอะไรก็บอกเลยครับว่าไม่อยู่ในแผนก็ไม่อยู่ในแผนอะไรแบบนั้นนะครับขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงสไตล์ฟุตบอลของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับเขาบอกว่าคุณจะเห็นได้ว่ามีบางอย่างที่มีความคล้ายกันกับที่เอริกเทนฮากเคยทำครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปครับคุณอาจจะเหมือนจะเห็นเหมือนความแตกต่างอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วแนวคิดก็ยังคงเหมือนเดิม ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเลวายโควิลครับก็บอกว่าบทบาทของผมมันเปลี่ยนไปมากผมได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ถนัดตามธรรมชาติครับการที่เอนโซ มาเรสกาจัดทีมในลักษณะนี้เนี่ยทำให้ผมสามารถเรียกศักยภาพในการเล่นฟุตบอลออกมาได้ดีที่สุดแสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่ครับและสามารถจ่ายบอลเข้าสู่แดนกลางเพื่อเริ่มต้นการบุกได้มากขึ้นในแง่ของทีมเนี่ยรูปแบบการเล่นของเราตอนนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงครับเราไม่ได้เน้น ที่การบุกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแต่เราต้องมั่นใจทุกการบุกจะมีการวางแผนและคิดอย่างรอบคอบรอจังหวะที่เหมาะสมครับในการยิงเพื่อให้เรามีโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูให้สูงที่สุดสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราก้าวขึ้นไปอีกระดับ นอกจากนี้ครับทางโควิลก็พูดถึงมาเรสกาครับบอกว่ามาเรสกาเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบนะครับก็คือเป็น perfectionist นะครับคือถึงแม้ว่าในห้องแต่งตัวของเราจะเต็มไปด้วยนักเตะที่อายุน้อยครับแต่เขาไม่เคยจัดการกับเราแบบนั้นเลยมาตรฐานที่เขาตั้งไว้สูงมากและเราต้องทำมันให้ได้ในทุกๆวันมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเป็นการซ้อมหรือการแข่งจริงครับคุณต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดและทุ่มเททุกอย่างที่คุณมีให้กับเขาและเขาจะตอบแทนคุณกลับมานั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและทำสิ่งที่มหัศจรรย์ในวงการฟุตบอลนะครับ ขณะเดียวกันครับพอลเมอร์สันออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่าเชลซีควรส่งเปโดเนโต้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันอาทิตย์ครับเขามีความเร็วครับและนั่นอาจเป็นอันตรายต่อยูไนเต็ดได้เขาจะมีประโยชน์มากตอนที่ทีมเอาชนะการเพรสของยูไนเต็ดได้และสร้างจังหวะการเล่นตรงนั้น ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับคาริมอเดเยมี่และทางสโมสรเนี่ยอาจยื่นข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงกว่า40ล้านยูโรสำหรับปีกของดอร์ทมุนด์รายนี้ ขณะเดียวกันมีเรื่องของโอซิมเฮนอัปเดตเข้ามาครับบอกว่ากาลาตาสรายต้องการเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนแบบถาวรแล้วก็เตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่า50ล้านยูโรครับให้กับนาโปลีก่อนที่เชลซีจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งนะครับพูดตรงๆนะฮะเห็นอิซักยิงแบบนั้นนะในเกมอาร์เซนอลเนี่ยผมว่า โอซิมเฮนพูดตรงๆนะช่างแม่งนะฮะไปเอาอเล็กซานเดอร์อิซักดีกว่าซึ่งยังไงก็แพงครับผมว่านิวคาสเซิลก็ไม่ปล่อยแหละแต่ผมชื่นชอบส่วนตัวนะอเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีข่าวอื่นที่น่าสนใจครับทอล์กสปอร์ตรายงานว่าสเปอร์เป็นทีมล่าสุดที่สนใจในตัวของคาร์ลอสบาเลบากองกลางของไบรตันนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับแน่นอนนะฮะคาร์ลอสบาเลบานี่คงจะทำเงินให้กับทางฝั่งของไบรตันได้อีกแน่เหมือนก่อนหน้านี้ ที่เคยขาย นะฮะทางด้านของมอยเซสไกเซโดให้กับทาง เชลซีมาก่อนนะครับก็ทำเงินได้ ตลอดนะสำหรับทางฝั่งของไบรตันนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีรายงานว่านาโปลีเนี่ยกุนซือก็คืออันโตนิโอคอนเต้ต้องการคว้าตัวทาง ราดูดรากูซินครับกองหลังของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานซึ่งผมว่าตีไว้เป็นลือครับว่ามาดริดเนี่ย นะวางแผนที่จะ ดึงตัวเอนโซ เฟร์นันเดสอย่างที่รายงานไปก่อนเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานะครับโดยอาจจะมีดีลของออเรเลียงชัวมินี่เข้าไปด้วยโดยมาดริดเนี่ยวางแผนที่จะปรับปรุงแผงมิดฟิลด์ครับโดยที่ชัวมินี่มีโอกาสจะเซ็นสัญญา สลับกันก็คือจะเอาเอนโซ เฟร์นันเดสมาอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกว่าให้ตีไว้เป็นลือเลยนะฮะที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ15ล้านยูโรบวกกับเฟรันตอเรสครับเพื่อดึงตัวคาริมอาเดเยมี่นะครับซึ่งอาเดเยมี่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็มีข่าวกับทางเชลซีอยู่นอกจากนี้ครับเปเช ก็ใกล้จะต่อสัญญากับอาชาฟฮากิมี่ออกไปแล้วนะครับก็เป็นรายงานจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงเขาอยู่ต่อแน่นอนสำหรับอาชาฟฮาคิมี่นะครับส่วนข่าวเชลซีที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับเรื่องเกี่ยวกับตลาดซื้อขาย จริงๆเนี่ยนะฮะมีรายงานมาสักสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเหมือนเชลซีจะให้ความสนใจนักเตะคนนี้จริงๆครับเพราะว่ามีเชลซีวิลล่าบอลมัตเนี่ยที่จับตาดูแล้วก็ส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของทางคริสแตนตัส อูเช่นะฮะเป็นตัวรุกของเกตาเฟ่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าจำมาได้คนนี้ก็มีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะไอ้เจ้าอูเช่เนี่ยนะครับไม่รู้ไปชอบอะไรนักหนานะครับ ที่เหลือก็มีเรื่องน่าประทับใจนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องของเดเมนดัฟถ้าใครจำมันได้ยุคสมัยก่อนที่ดัฟเล่นกับร็อบเบนเล่นกับดร็อกบาร์อะไรพวกนี้นะครับเดเมนดัฟเนี่ย พาเชลบอนครับในลีกไอร์แลนด์คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนะครับเขาเนี่ยโทรหาโชเซ่มูรินโญ่นายเก่านะหลังจากพาทีมเชลบอนคว้าแชมป์ได้นะครับก็ถือว่าเหลือเชื่อมากนะครับเพราะว่าเชลบอนเนี่ยเป็นทีมที่เป็นรองในลีกไอร์แลนด์นะครับแล้วก็ก่อนเริ่มเนี่ย เขามีรายงานว่าเชลบอนเนี่ยไม่ใช่ตัวเต็งนะครับแต่ว่าเดเมนดัฟพาทีมเป็นแชมป์ได้นะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับคืนนี้ครับมีแมตช์สำคัญครับ ก็อย่าลืมแฟนสิงห์บลูช่วยกันเชียร์นะครับแล้วก็ใครที่ จะอยากคาดเดาสกอร์ว่าเชลซีจะชนะได้หรือเปล่าเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเนี่ยอาจจะทั้งก่อนเกมพักครึ่งแล้วก็หลังเกมในเกมที่เชลซีไปเยือนแมนยูนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ